กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา
วันนี้เรนนี่จะมา unbox นะครับเกม Stack A Mole เดี๋ยวจะมาแกะกล่องเล่นกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง แกะกล่องออกมานะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือมีถ้วย อ้าวมีค้อนเหรอ
ที่ก่อนอาจารย์
แล้วก็มีการ์ดนะครับ เอาไว้จับ อ่า น้องกำลังแกะถ้วยออกนะครับ
ด้วย
โอเคค่ะ
ก็อยาก
อ่า เรามาเริ่มเล่นเกมจับตุ่นกันนะ โอเค อันนี้น้องซ้อมก่อนนะครับ ซ้อม ซ้อมเสร็จหรือยัง Are you ready? โอเค อ่า ป๊าป๊าเรียงใหม่นะ อ่า เรียงก่อน เรียงให้สีเหมือนกัน อ่า ทีนี้เอาการ์ดเก็บไว้ก่อนในกอง โอเค ทีนี้นะ หนูจับการ์ดขึ้นมา วางลง <coughs> สีอะไรบ้าง ฟ้า แล้วก็อะไร เหลือง แล้วก็เขียว เขียว ใครจะเสร็จก่อน แล้วก็แดง แล้วก็เอามาใส่ควบใส่ตรงกลาง โอ้โห เรนนี่ชนะ โอ้ ใครทำเรียงเสร็จก่อนชนะ โอ้โห เรนนี่ไวกว่า ป๊าป๊ายังไม่ทันยกเลย โอ้โห โอเค เล่นแบบนี้ เกม เกมตีตุ่น
ห้า
<laughs> เกมตีตุ่น ตอนนี้เราจะมาเล่นแบบสลับสีกันนะ แล้วก็จะจับการ์ดคนละใบนะมันจะลอกกันไม่ได้แล้วนะ
Okay.
ของเรนนี่ก็หนึ่งอันนะ ของป๊าป๊าหนึ่งอัน อ่า ป๊าป๊านับหนึ่งสองสาม จับค้อน จับค้อน ป๊าป๊านับหนึ่งสองสาม เปิดการ์ด เปิดการ์ด ของเรนนี่ได้สีอะไรตัวแรก สีเขียวเหรอ ป๊าป๊าได้ตัวสีน้ำเงิน ป๊าป๊าหาน้ำเงินก่อน อ่า หนูดูของหนู อ่า ตัวที่สองหนูสีอะไร
ตรง
ป๊าป๊าตัวสีนี้ แล้วก็ตัวที่สามป๊าป๊าสีนี้
ฟัง ฟัง
ตัวที่สี่ป๊าป๊าสีนี้
อ่าใส่ท่อนซุง
เอ้า โอ้ <laughs> จับได้ก่อน
เย
ป๊าป๊ายังไปไม่ทันเลย
้
ใช้ตุ่นครบแล้วหนึ่งตัว
อันนี้เขาวินเย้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 
อ่า ต่อไปป๊าป๊าจะให้จับตุ่นสองชุดนะ น้องเรนนี่จะจับเองสองชุด มาแล้วนะ อ่า ต่อ ต่อแรกชุดที่หนึ่ง ต่อที่หนึ่ง
ต่อได้สีแดง
แดง แล้วก็ ฟ้า แล้วก็ เหลือง แล้วก็เขียว แล้วก็ต่อที่สอง อย่าเพิ่ง อ่า เอาวางก่อนก็ได้ อ่า ต่อที่สอง จับตัวฟ้าอีก จับตัวฟ้าอีก จับตัวเหลือง โอเค แล้วก็จับตัวเขียว
เดียว
จับแดง ตัวสุดท้าย เย้ จับตุ่นได้ครบแล้ว เย่เย่เย่
กลับไปโป้ง
ป่อง เราชนะ
Double start. อึดอึดอึด
ตามสีเลยค่ะ
อึด อึด
โอเค
โอ้โห
โอ้โห
เอาเอามาวางที่บ้านตุนตรงกลาง โอเค
แล้วนี่ก็วินอีกแล้ว
เรนนี่เข้า win อีกแล้ว win สาม win เลย โอ้โห เรียงตามออเดอร์ถูกไหมป๊าป๊าเช็คก่อน เหลือง แดง เขียว น้ำเงิน โอเค เหลือง แดง เขียว น้ำเงินถูกต้อง โอเค จับตุ่นได้เลยสี่ตัว
เจ
ลองหาซื้อมาเล่นกันได้นะครับ สนุกสนานกันในครอบครัวนะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเรนนี่ก็ขอตัวเล่นต่อก่อนนะคะ บ๊ายบาย